บรรยากาศสงกรานต์5วันที่ผมไปเที่ยวจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดได้เจอเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพื้นผ้าผู้วับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมาแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงเดินหน้ากูเป็นแกงแกงมีตัวเปิดตัวแทงแทง
เดินวันที่ 3 มาแล้วครับ ทั้งหมดทั้งหมดเฉพาะ ลองดูดิ ดูนะครับดูสงกรานต์นะครับ นี่ ยังดี เจอเพื่อนปะไปแป๊บเดียวเปียก เดี๋ยวผมไปเดินเล่นอีก บรรยากาศเกือบ1 ทุ่มแล้ว
สุดท้ายนะครับใครดูจบนะครับอย่าลืมนะครับไปฟังเพลงผมนะครับใจกลางเมืองแล้วก็ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักสองเพลงนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วก็โทรศัพท์ผมนะครับพังนะครับวันสุดท้ายพอดีนะครับ โหเล่นน้ำจนพังน้ำมันรั่วเข้าแล้วก็เอาไปซ่อมอยู่ครับไม่รู้จะรอดไหม